เผยตัวตนที่แท้จริงของนางเอกสุดฮอตเป็นคนเรื่องเยอะรู้แล้วยังอึ้งเป็นมิสทีนไทยแลนด์ประจำปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด และนักแสดงชาวไทยจะเป็นใครไปไม่ได้เลยนอกจากเกรซ กาญจน์เกล้าด้วยเศียรเกล้าและหากใครที่ได้ติดตามเกรซอยู่ในอินสตาแกรมนั้นเธอมักจะคอยอัปเดตเรื่องราวต่างๆในชีวิตอยู่บ่อยครั้งภาพลักษณ์ของเกรซภายนอกดูสวยสง่าเป็นลูกคุณหนูและล่าสุดเจ้าตัวยอมรับแบบไม่อายถึงเรื่องนิสัยความเยอะและความเป็นคนอยู่ยากกินยากนอนยากของตัวเองในรายการ Club Friday ให้ฟังว่านัดเที่ยงต้องเป็นเที่ยงเพราะว่าหนูต้องกินข้าวตอนเที่ยงหนูจะไม่กินข้าวตอน สิบเอ็ดนาฬิกาสี่สิบห้านาทีหรือตอนเที่ยงครึ่งหนูจะกินข้าวตอนเที่ยงตรงดำน้ำคือดำน้ำต้องนอนตั้งแต่สี่ทุ่มแล้วต้องตื่นหกโมงเช้าเพื่อตื่นไปดำน้ำเอาแสงแรกที่น้ำใสที่สุดในช่วงน้ำขึ้นน้ำลงหนูเป็นคนเยอะมากกินยากอยู่ยากนอนมากนอนก็ต้องมืดสนิทมีอะไรโผล่ขึ้นมานิดนึงไม่ได้ห้ามมีเสียงอะไรเลยสักนิดเดียวเพราะนิดนึงหนูก็ตื่นไปเที่ยวต่างจังหวัดกับเพื่อนยากมาก